สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องยามเช้าๆ อยู่ที่หน้าฮ้าน ตอนนี้ก็แจ้งแล้วพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ อากาศเย็น เย็นเย็นสบายเลยพี่น้องเอ้ย นอนนี่บ่ต้องเปิดพัดลมเลย อากาศสดชื่นพี่น้อง สดชื่น แจ่มใส แต่ว่ายังบ่ได้เปิดเฮือนพี่น้อง ยังบ่ได้เปิดฮ้าน ยังนอนกันบ่ตื่น อากาศดีอีหลีพี่น้อง ยามเช้าๆนี่ เย็นสบายเลย น้ำหมอกลง น้ำหมอกตก น้ำหมอกลง ฮ้านก็ยังบ่ได้แล้วดีดอกพี่น้อง ยังบ่ได้เสร็จสมบูรณ์ ยังอีกหลายอย่างอยู่ แต่ช่างยังบ่ว่างเฮ็ดเวียกรวม ประมาณสี่ห้ามื้อพู้นแหละเพิ่นสิพากันมาเฮ็ดใหม่ บาดนี้ก็น่าสิแล้ว แล้วก็สิได้เปิดขายของ ตอนนี้ก็ลุงเพิ่นก็ซื้อของมาลงแล้ว เริ่มซื้อมาลงแล้ว ชื่องานทางใดเด้ตึมๆอยู่พี่น้อง เสียงดนตรีตึมตึมตึมเลย ใช้มันห่างกันนะบ่หรือว่าติดกันเลย
เออใส่มาให้มันส่ำกันนั่นก็พอ ลุงเจ้า
บ่ได้เอาติดกันเนาะ
ติดกันนั่นเลย
เอาไปว่าใส่มัน
เฮ้ยเฮ้ยมันนอนออกเลยด้วยนี่ด้วย
นี่ มันบ่อยู่ นี่
บ่ แบบนั้นแหละ เออก็ห้องตัวนี้ก็ใส่แบบนี้
ว่ามันเอาดึงมันมันออกสิ บ่ได้ตั้งใจใส่มัน
เอ้านี่เดี๋ยวนี้นะ
เอออันนี้เว้าหาว่ามันบ่ได้มีซ้ำก็เลยว่าจะเอาติดโลด
บ่ใส่เพิ่มเข้ากับ ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ยอันนี้นะใจฮ้อนบ่ได้ มันบ่เข้าล็อก ต้องได้ปรับเลยนี่อลีโล
หูมันเห็นเด้
ไปบอกว่า
จนแต่มื้อแรกนี่สิได้กลับมานอนใน ทางนอกจัดของเลย จัดสรรเลย ได้บ่ คือแต่ที่แรกแท้
ดอกคือ
<laughs>
อ๋อยังบ่ทันได้ยาแนวหรอบ่
ยัง บ่ทันได้ยาแนวในห้องนี่ เขาเจ้าก็ยังสิเข้ามาเก็บสีคือกันค่ะ ให้มันอยู่ด้วยเฮ้ย อืมเพิ่นสอดอันนั้นเลย
อยู่เลยเนาะ
อืม เออแน่หมอนอีน้อยนี่ก็มัน
ตอนนี้ได้สบายดีครับ
ใช่สุด
โอ้
เออสุดโลดเอายื้อแซน สิให้ผู้เฒ่ามึงหา
สายยาวๆบ่
เสือกมัดดอกอือ คันเฮาสิยิงอยู่เครื่องกลางมันก็สิขี้ร้าย มันก็บ่ได้ขี้ร้ายปานใดดอก อยู่อยู่ติเนาะว่าตีกลางมุ้งแล้วลุบตุบ ได้บ่ อืม แล้วเลย ยิงก็บ่อยากเข้า
เป็นไง
<laughs> ยิงมันก็บ่อยากเข้าแล้วมัน ห่วยของเขาเขาใส่ยิงกัน
แม่ยังต่อ
เล็กใส่ยิงอันนั้นเนาะพับไปยิงพา หมุนจักสิว่าจังได
ยังไงอีกแหละ
มา
อย่ามาดูอะไรตกใจ
ยังอีกสั้นหนึ่งกับ
มาดูแล้วก็ตกใจแหละ
พอดีเนาะ ซ้ำนี่ วางของเลยเนาะ ขอพอดีเนาะเมื่อวานมันยังสูงโพด ลุงจะไปแล้วออกบ่ตอนนี้
เอาไปไว้ใช้ ไม่ออกมาก่อนมัน
มานั่งแม่กระโปงใหญ่
โอ้ทางเขา
จริงมาดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อีกสิบแผ่น
อันนั้นผัดอันนั้นเนาะ อืม เฮ้ยมาเขาก็สิลือออกแต่เฮิงแน่มันก็สิหาบ่เห็นคือว่าเนี่ย แล้วเนี่ยตั้งนี่เลยบ่เฮ้ย ตัวใดอีกบ่กินข้าวกันบ่ ไปกินข้าวแล้วไปเฮ็ดได้จังหน่อยลุงจะเอาเมื่อ อันนี้ยังว่าเอาเฮ็ดเองก็ได้ แล้วแล้วเด้
เดี๋ยวแล้วสัก
ลุงจะถ่ายคลิปยัง ยังก็ได้ซำนี้ ยังข้างนึงมาใครมันจีนะกะ เอิ้งมาทำกัน
เรียบร้อยบ่สร้าง มันบ่จะเข่าบ่
เอามันนั่นดอกเจ้าปูดเนาะดอกเจ้าปูดเมื่อวาน ได้ว่าสิเสียเลยนะ
เฮาก็เอาเสือกสิน้อยเนาะ
ได้ได้มันอยู่
เอาอยู่อยู่ดอก
มันหนักหนักเอาบ่ได้ตัวนี้นะเดียวนี้
เออนี่
ที่โทษ
อ้าวสิเฮ็ดอะไรบัดนี้
เงียบเขาโทษผมก็กินใช่ไปนะ
บัดนี้ก็สิมาเฮ็ดหลังใดต่อพี่น้อง ภารกิจมื้อนี้ก็หลายอย่างคือเก่า หมดมื้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่หมดมื้อ ได้บ่
เอาเลยนะ มันบ่รุดดอกมันบ่รุดนะ
บ่รุดแล้วก็ย่ามันแล้วของมันเจียวเนาะ
เออ
มัน
ดึงเลย
มันยังก็เตกว่าคอตะปูอีกพุ่นแล้วเนาะ
เออก็ดึงรุดก็บ่รุดทำบ่รุดนะเขาถือผูกเสื้อกันนะ
ของเจียว อ๋อ อ๋อ พอแล้ว
บ่รุดดอก
พอแต่ได้ผูกเสื้อกลางมุ้งคันบ่กลางก็โอ้ยุงลายเลยหรอ
ตัวนี้ก็บ่รุดเหมือนกันของมัน
เนาะ บ่รุดเลยโอเค
แต่ผมก็กรีดให้แหนบนะมัน
เฮามาต่อเข้าไปเลยเนาะแนวแนวมัน นอนหลับเลยพี่น้องลูกชายก่อน
โอ้สิมาดูเอาสัญญาณบ่ได้แม่ปิดซะก่อนนี่มันบ่ได้นี่
บ่บ่บ่ได้ไปไส
คันในฝันรถเลยเพราะ
แต่นี่ยังว่ารถจักร
รถใหญ่เฮงเต็กบ่ลุง
รถใหญ่เนี่ยไปบ่ได้แล้ว
พวกเรามักรถเนาะเด็กน้อยนี่เนาะ อ๋อ
สิลงไปเอางัวเลยมาส่งไว้
โง่เป็นยังลุง
งัวได้ลูกอยู่พุ่น
มันได้ลูกบ่โอ้หมานลีเนาะ ได้จักโตเลยปีนี้ลุง ปาดสามตัวล่าสุดนี่บ่ อืม
ยังตัวนั้นยังบ่ทันใหญ่
ได้ละสามตัวพี่น้อง
ไม่เห็นว่าไม่ใช่
โดย
ลงไปเอางัว
คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี